เอาถ่ายไว้เนอะถ่ายแม่ไว้เนอะถ่ายรวมๆมันก็ได้แต่ก่อนแม่นั่ง
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม จะไปโปรยทาน
ถ่ายวิดีโอตัว
ไม่ได้ทอน
ฮะ
ไอ้มันดับอ่ะทำไงอ่ะ
เพราะมันยังมันถ่ายของมันอยู่จอมันจะดับมันได้
เขาโปรยนั่นอ่ะ ไปฟ้อนแล้วเหรอ
อ๋อถ่ายคู่กันได้ถ่ายให้ถ่าย
มา มา ฟ้อนคุณเบอร์คุณเบอร์ เออ มา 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 เราไม่หมดฟ้อนอ่ะ ไปละ เดี๋ยวนี้ไปเนี่ย
คนนั้น แล้วหอทอเหรอ แล้ว ต้นเหรอ อ๋อ ตานั่นเหรอ
เขาป่วยโดนหัวหนูตั้งหลายรอบ
มาเจ็บห้องอ่ะ
มันก็เก็บไม่ได้